ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปคาเฟ่กันแต่ว่าตอนเนี้ยสี่โมงแล้วคือแบบกว่าจะออกจากห้องก็คือแบบ กว่าจะเริ่มใช้ชีวิตอะก็เย็นแล้วแม่ แต่ว่าช่วงเนี้ยคืออากาศเย็นมากทุกคนเดี๋ยวว่า วันนี้เราจะไปคาเฟ่ที่สะพานควายกับเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยว ไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปเจอกันที่สะพานควายเลยค่ะทุกคน
ทีนี้เราไม่ได้ใส่คริสต์มาสเลยอะ คริสต์มาส ไม่รู้อะไร คริสต์มาสแค่
ทุกคนถึงคาเฟ่แล้วนี่อยู่กับเพื่อน นี่ แต่ว่ามันมืดมากทุกคนก็คือถ้าถ่าย ถ้าถ่ายก็คือต้องเปิดแฟลชนะนี่ให้ดู นี่ นี่ทุกคนก็คือจริงๆอ่ะข้างในร้านก็คือมีมุมอีกนะ
จะนั่งเหรอ
แล้วกล้องบอกเหนื่อยแล้วครับเตง นี่คือมุมหนึ่งนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่ง ส่วนทางนี้ก็คือเป็นผู้ดูเพื่อนถ่ายรูป
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งแล้วนะครับ คาเฟ่ก็จะปิดแล้ว คนก็ยังเต็มกันอยู่เลย อ้าวไอซ์สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
น้อยอ่ะ
โอเค
เคยดูไหมที่แบบว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย
บอก
ตอนนี้เวลา
เนี่ย
สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ยังเหลืออีกไกลไปกันต่อ
ภาพสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพนะครับ ปึ้ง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 
ลำบากคนทำ ลำบาก ลำบากคนตัด
โอ้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่เซนล่ากันต่อนะคะ
น้อยอ่ะ
นี่ขึ้นรถกัน นี่ เรียกเป็นหมูมีมานะคะทุกคน
จริงเนี่ย
นี่เอาเพื่อนขึ้นรถเร็ว นี่ทุกคน เย้ ไปเลยค่ะนี่ทุกคน
สี่สิบ
ได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังขึ้น บี ที เอส ไปเซ็นลาดนะคะกำลังจะไปหาของกินกันกับ เดอะแก๊งเมื่อกี้นี้ทุกคน ไปกันอากาศเย็นมากดีว่าแบบใส่เสื้อแขนยาวมาทุกคนดูดิ นี่ถึง บี ที เอส แล้วแต่รอ บี ที เอส มาไปเจอกันที่ร้านเลยทุกคนแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปกินร้านอะไรนะทุกคน เจอกันที่ร้านเลยเหนื่อยมาก ความหิวนี้ทุกคน <laughs> หิวจริง จุดจบก็คือ ข้าน้อย ขอชาบู ที่ยูเนียนทุกคน นี่ทุกคนกินเสร็จแล้วเละเทะมาก ไปจ่ายตังค์กันเด็กๆ ไปจ่ายตังค์กันทุกคน นี่วันนี้ เจ ไอ เลี้ยงนะคะทุกคน
โต๊ะห้า
นี่ ขอบคุณนะคะโหสวยและน่ารักด้วย
รบกวนไหว้ย่อตรงนี้ด้วยค่ะ
เร็วเพื่อนเลี้ยง
ขอบคุณครับ
วันนี้เจ ไอ เลี้ยงนะคะทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปเซ็นลาดอีกรอบหนึ่งหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มไหมกินข้าวอิ่มไหม
ไม่อิ่ม
มันเป็นเทสอ่ะ
ไม่อิ่ม
กินได้อีก
ใช่แต่เราก็จะไม่ไปหาของกินแล้ว
มันเป็นเทสเด็ก
เพราะว่าอันนี้อิ่มมากทุกคน แต่ว่าจะไปซื้อของจับฉลากให้เพื่อนนะคะ
เตฟาน เอาเดี๋ยวน้องดิ
ไอ้ข้างหลังมันเป็นแก๊งบูลลี่ทุกคน
ให้น้องเก็บของกลับบ้านเลย
มันเป็นแก๊งบูลลี่ ไอ้แก๊ง
ดิฉันจะเต้นสเตฟานโชว์ เอาดิเอาดิเต้นดิ
คืออะไร
นี่คือ
เล่าให้ฟังก่อนได้ไหมมันคืออะไร
อะไรหรอ
สเตฟ
สเตปอ๋ออาจจะดูคลิปปะ เออเห็นโยกอยู่เลย
บูลลี่อ่ะ
นี่แก๊งบูลลี่ทุกคน
แก๊งบูลลี่
แก๊งบูลลี่ ดูหน้าตาแก๊งบูลลี่
แต่แต่ยังไม่ดังเลยจะดับแล้วเพราะเป็นบูลลี่
บูลลี่แก๊ง
บูลลี่แก๊งนะคะทุกคนเนี่ยบูลลี่แก๊ง
ดูกูว่าโดน ยัง
รู้ยังว่าใครติดบูลลี่
ผู้หญิงที่คางยาวๆ
ปึ๊บ อย่าว่าเพื่อนครับเพื่อนน่ารักเพื่อนแค่เล่นเฉยๆเราสนิทกัน ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงคนไหนนี่คนนี้นักบูลลี่ใช่ไหม
ส่ง เออนางบูลลี่
นี่ก็แบบโดนเพื่อนบูลลี่ใช่ไหมน้องแบบ
โดนเพื่อนบูลลี่เป็นนางเอก
เออ
นางเอกมาคางยาว
น้อง <laughs> เอา
ครั้งครั้งสั้น
เห็นไหมบูลลี่ น้องผู้หญิงที่ ใส่เสื้อคอกว้างๆเขา แต่งตัวอะไรดูตัวเองก่อนอย่างเงี้ย
อันนี้ไปถึงมึงไปถึงกู ไปเหนื่อยอ่ะ
แต่นี่ก็ต้องอัดคลิป
ดูดิ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ
เขาก็จะแบบมีคนไปเป็นว่า น้องผู้ชายที่ใส่เสื้อกั๊กอะ ฉีดแฟตเพิ่ม
บูลลี่ บูลลี่
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
แล้วเขาก็จะพิมพ์มาอีกว่าอุ้ยขออ่านคอมเมนต์อุ้ยคอมเมนต์แป๊บนึงนะ
แล้วก็จะมีว่า เมื่อไหร่จะเลิกไปฉีดน้ำเกลือสักที
ทำไมหน้าพี่บวมจังคะ
กลับเลยหรอไปไหนแล้วไม่รู้หรอก อ่ะสี่ทุ่มค่อยกลับมาได้นะ
เอา
สามทุ่มครึ่งแล้ว
อยู่กับเพื่อนก่อนแป๊บนึงใช่ปะ
แล้วอุ้ยคอมเมนต์ครับขออ่านอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย
คอมเมนต์ที่ reload เอาทีเดียว
น้องผู้หญิง ที่ตัดหน้าม้าเองตลกอ่ะ บูลลี่บอก บอก
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
น้อง ผู้หญิง
มึงอ่านภาษาไทยออกปะเนี่ย
ที่โอ๊ย ทำไมคอมเมนต์เร็วมากขอโทษด้วยนะครับ
เขาบอกว่าไปเรียนภาษาไทยใหม่
ปะทิ้ง ปะทิ้ง
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาใหม่อ่ะอ่านใหม่
น้อง ผู้หญิงข้างหลัง
เสื้อสีอะไร
มากับเพื่อนไหมคะ บอกบอก ไหนดูอีก ถอดแมสก่อน
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
จะได้บูลลี่สะใจ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะครับ
วอล์กวันนี้จะยาวแล้ว
อันนี้คางหรือข้อศอก
บูลลี่ เห็นไหมทุกคนอันนี้คือเราหยอกล้อ
นี่คนคนไหนคนนี้ติดบุลลี่ใช่ไหม
อันนี้คือเราหยอกล้อกันนะครับทุกคนอย่าไปว่าเพื่อนผมนะอย่าไปถล่มเพื่อนนะ อย่านะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นชื่อไอจีให้นะคะทุกคนแต่ว่าอย่า
อย่าไปถล่มนะแต่ ไอจี
ถึงถึงถึงเพื่อนจะชอบเอาข้อศอกออกมาที่คางก็อย่าอย่าว่าเพื่อนเราเลย
ไอ อุ๊ยน้องคนนี้ก็ข้อศอกยาวเหมือนกันนี่
หน้า
น้องผู้หญิงข้างหลัง
บล็อก
เงียบแต่ขำอย่างเดียวเลย
ขอขอโทษค่ะเพื่อนไม่ค่อยพูดน่าจะแบบลิ้นไก่สั้น บูลลี่อีกแล้ว
ติดบูลลี่ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ต่อนะ
ไปไหนอะ
เริ่มที่ไหนเนี่ย
ครับ น้อง
ฉีดโบท็อกบ้างไหม
อุ๊ย บูลลี่
เลิกฉีดน้ำเกลือค่ะ
บูลลี่อ่ะแสบนะเห็นผลเลยนะน้องผู้หญิง
ต้องฝั่งนู้น
ข้างหลังสองคน งงอะไรคะ
ไหนน้องผู้หญิงอะ
เขาบอกว่าพวกเธองงอะไรที่ไปซื้อเดลิครีมนะเขาปิดแล้วอ่ะ มันดูเสลอมาก
ทำไมน้องถึงเดินไปกันสองคนน่ะ
ไม่ได้ไปซื้อค่ะ ไปถามพนักงานว่ากินข้าวยังคะ
โอ้เป็นห่วงเฉยเลย
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bath and Body นะครับ
นี่บูลลี่ใครเหรอ
อ๋อ
ไป
อันนี้ก็คือเป็นโซนของเทียนหอม ถ้าใครชอบกลิ่นไหนก็
ไม่รู้
ถ้าใครชอบกลิ่นไหนก็ต้องลองมาดมกันดูนะครับ แต่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับ นี่
มีสาระไว้หนึ่ง
Midnight จริงๆ
แนะนำ
Midnight
แต่มีนายกินหอมมากจริง
หอมมากอันนี้ถ้าใครนอนไม่ค่อยหลับกลิ่น
ใครที่นอนไม่ค่อยหลับก็
Midnight ก็จะช่วยในการบรรเทาอาการ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ทุกคนอันนี้ซื้อไปเป็นของขวัญจับสลากให้เพื่อนนะคะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
อ่ะ
จมูกตันปะทำจมูก
เธอจะซื้อเหรอ
ไม่ครับ อันนี้กำลังศึกษากลิ่นอยู่เพราะว่าเผื่อไปทำน้ำหอมกัน
อ๋อใช่เดี๋ยวเราจะเปิดธุรกิจด้วย
ด้วยกัน
ไปดูเสื้อเอช
ใช่
แอน
อ่าต่อไปเดี๋ยว
ไปกลับเลยใช่ไหม
คุณไอซ์จะไปดูเสื้อ เอช แอนด์ เอ็ม กันนะคะทุกคนเพื่อนคนที่เลี้ยงชาบูของเราวันนี้นะ
โอ๊ย วอล์กหรือ อะไร
หนังสั้น
กี่โมง
สวยทุกโมงอ่ะ
เกิร์ลใส่น่าจะสวย
เธอก็โกนี่
เกิร์ลมาก ตัวน้อยเดียว
ตัวนี้เดียวเอง
โอเค วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันทั้งวัน คือเหนื่อยมาก เพื่อนข้างหลัง อย่าหันข้างค่ะ <laughs> เหมือนแม่มด
บูลลี่ตั้งแต่เจอกันกลับ
ปิดวอล์กปิดวอล์ก
ถึงบอกโอเค ไว้ อุ๊ยคาเท้าข้างได้เหรอ เป็นร้อย โอเคอุ๊ยโอเคครับ วันนี้ก็ สนุกกันมากๆพอแล้วนะครับ ไว้เจอกัน vlog หน้าเราจะไปทำอะไร เรา เจอกัน บาย
ไลค์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์
กด report
กดไลค์
กด report
อ่ะให้เพื่อนข้างหลังฝากบ้างดีกว่า เพราะเขาคือดาว
โอ้โหแล้ว คือซูมปากกูอะ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
แชร์
แชร์
เออ กดปักตะไคร้
สด กดปักตะไคร้
ให้บูลลี่แก๊งด้วยนะ